ไม่มีไสยเวทแท้ๆไงเร็วขนาดนี้
呪力なしでこのスピード。おそらくこいつ、
ไอหมอนี่มันราวกับ
マキさんの完成形だ。
คุณมากี่แบบ perfect เลยนี่หว่า
集中しろ。
ตั้งสติ สวัสดีครับผมใน GB skill 1 ตีหมู่นะครับพร้อม stack combo เพิ่มตัวละ 2 อัน เช่นถ้าตีโดน 2 ตัวก็จะได้ stack เพิ่ม 4 อันเป็นต้น skill 2 นะครับ buff โจมตีบวก crit damage แล้วก็ฝนเขี้ยว 4 turn และถ้าใช้ skill 2 ตอนมี buff ฝนเขี้ยวเนี่ย โทจิจะ buff breaker ให้ตัวเอง 1 ครั้งนะครับ 250% เลยเดียวนะ 250% เลยเหรอเพ่ไม่พอมอนที่โดนตีเนี่ยยังมีโอกาสติด debuff ลดเลือด1อัน 4 turn อีก ต่อไป skill ที่ 3 เหมือนดูง่ายๆแต่ว่านะครับตีมอน 1 ตัวพร้อม stack combo 1 อันเนี่ย มันใช้ได้ทุก turn นะ บอสก็บอสเถอะบางทีอาจจะมีหน้ามืดบ้างก็ได้ <laughs> รวมไปถึง skill ulti ก็เช่นกันเพราะว่าตีมอน 1 ตัวนะครับ แรงสูงถึง 1,300% เป็นพันเลยเหรอเฮ้เป็นพันเปอร์เลย <laughs> แถม ulti เนี่ยยังมีโอกาสติด debuff ลดเลือด5อัน 4 turn ด้วยนะ
逃げんなよ。いつでも行けるぞ。玉剣コン、一気に行くぞ。
すなすな。
チャンスだ。今だ。
ตอนใช้ท่าประสานโทจิกับเพื่อนที่ใช้ ulti ด้วยจะได้ buff crit damage 3 turn จัดว่านานอยู่นะ
我々には名前があるのだ。
ทีนี้ passive ก็ของดีที่ไม่ใช่ขิงดองเช่นกัน เพราะว่าเข้าด่านมานะครับ buff หลบเด้งเลือด ป้องกัน การันตีโดน 100% นะครับในอาณาเขตแล้วของดีที่ไม่ใช่ขิงดองอีกอันหนึ่งเลยก็คือ ต้านทาน skill หรือ debuff แบบเฉพาะเจาะจง เช่นสถานะปากัดในอาณาเขต dragon นี้นะครับ แบบนี้เป็นต้น โดยทั้งหมดนี้เนี่ยเป็น buff ถาวรนะครับไม่จำกัด turn โคตรดียยะกรัน แถมทุก stack combo นะครับจะเพิ่มทยุสึให้โทจิทุก turn ด้วยนะครับสูงสุด 160% อีกทั้งในตอนที่โทจิเป็นคนเบรกบอสนะครับโทจิจะได้ stack combo เพิ่มทันที 5 อันด้วยนะ แต่จะไม่นับในกรณีที่บอสเบรกจาก debuff ลดเลือดของโทจิเอง ส่วนการอัพ skill นะครับผมก็แนะนำ2แบบนี้ก็คือ 3-4 หรือ 2-4 ให้เต็มก่อน และ mem เนี่ยก็แน่นอนเลยครับว่าสาย pure damage กายภาพอย่างโทจิต้องจัด mem ที่เพิ่มทยุสึเยอะๆเท่านั้นครับ แต่ในบางด่านหรือว่าในบางกรณีเนี่ยอาจจะต้องใช้ mem เพิ่มเลือดด้วย
さて、授業のまとめに。
เอาล่ะเรามาดูเทคนิคการเล่นนะครับในดันประจำสัปดาห์กัน โดย turn แรกนะครับผมก็แนะนำให้เปิด 2 ก่อน รับรอเลยโทจิ เดี๋ยวหวานเจี๊ยบแน่นอน <laughs>
行くぞ。これが
ช่วงแรกก็ส่องยาวๆไปนะโทจิอะ
行くぞ。
โอเคครับครูใหญ่ 3 ก่อนนะ turn นี้
飛び込め。やれ。やるか。
แล้วก็กลับมา 1 ครับ ส่วนโจก็ 3 เลย
起動だ。
แต่1สวยพี่สวยครับโทจิ
行くぞ。行くぞ。最善。
ในเฟส2นี้ผมแวะมา 3 แล้วกันนะ โจก็ buff รอ ulti เลย
これが無限。飛び込め。モキューブラパン。
เอาล่ะน้องเมย์จัดไป
最善の一手。
โทจิก็ ยังดีกว่า รอโจแป๊บ ผมแนะนำว่าถ้าใครใช้เมมนี้เหมือนผมนะครับ เก็บไว้ใช้ก่อนโจ ulti 1 turn ดีสุด
もう一展開。官房安永て。モキューブラパン。
โอเค ได้ ulti พอดี แต่ว่ายังไม่ใช้นะครับโทจิผมยังไม่ใช้ ulti นะ
やるか。
น้องเมย์1ตาม step
さて、
โทจิ3เหมือนเดิม
俺のターンってな。
ส่วนโจ turn หน้าจัดไป
これが
อีกแป๊บนึงนะบอส <laughs>
モキューブラパン。
行くぞ。
เอาเลยเธอนี้
さて。
โทจิกดเมมรอบ2ยังไม่เอาตีนะ ลุย
教育が必要そうだな。出番だ、キャッシー。術式順転、出力最大。
สำหรับเมนหลักที่ผมเล่นในดันประจำสัปดาห์สีเหลืองตอนนี้เนี่ยนะครับ Yellow <laughs> ก็คือโจนักเรียนเนี่ยแหละ โทจิผมไม่แน่ใจว่าจะมาแทนโจได้ไหมนะ แต่สำหรับผมเนี่ยโจนักเรียนตอนนี้ก็ได้10แล้วครับ จัดไปเลย2
やるか。相手の動き。
มาเฟสสุดท้าย ได้เวลาแล้ว
ラキやれ。
2,700,000
行くぞ。
ถือว่าผ่านเลยครับ แรงใช้ได้นะ เพราะว่ายังไม่ได้อัพดาวนะครับ นึกสภาพดูถ้าอัพขั้นมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็เอาติเต็ม10ด้วยเนี่ย
やるか。
เมื่อกี้10ล้านอาจจะถึงนะ แต่ถ้าให้โชว์เขาต้องให้โชโกะมาด้วย
モキュブラパン。仕方ねえな。行くぞ。最善の一手。
3แล้ว 3อยู่ 3ต่อครับโทจิ <laughs> แต่ถ้าดูแล้วเนี่ยไม่ชอบ skill 3นะครับ จะกด skill 2แทนก็ได้ ถ้ากด2ยาวๆเนี่ยก็อาจจะเห็นตัวเลข damage ทุก turn เยอะๆหน่อยนะ ตาม stack debuff ที่ติด แต่ผมจะใช้ step buff ก่อนแล้วก็3ยาวๆแทนครับ
やるか。相手の動きを観察しろ。俺のターンってな。これが無限。飛び込め。やれ。
โอ้โห แรงไปไหนก่อนท่านโหล <laughs> เลื่อนหมื่นกว่าหมดหลอดเลยนะ แต่ตาม step ที่ผมเล่นจริงๆนะครับ ที่จะให้ได้10เนี่ย ก็ต้องให้โชโกะมาอยู่ดีนั่นแหละ ไม่เป็นไร <laughs> จากนี้ก็โชโกะรับต่อแล้วกัน
ふん、なるほどね。
これが無限。モキュブラパン。
เกลียดแบบ double อย่างนี้จริงๆ <laughs> แม่งเอ้ยสุดยอดเกือบน้องเมย์อ่ะ ดีนะยังไหวอยู่
解析しといたから。
これが無限。行くぞ。やれ。
てて。いつでも行けるぞ。
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อยากจะให้น้องเมย์ใช้ก่อน แต่เผอิญว่า รวม turn นี้มันเหลืออีกแค่3 turn เองอะ ดังนั้น turn นี้ดีสุดครับ ไม่งั้นมีความเป็นไปได้นะครับ 50-50 ที่อาจจะไม่ทัน
術式順転、出力最大。青。
แต่ไปอีกหนึ่งสวยพี่สวยไปเลยบอส ส่งท้ายคลิปนี้สักหน่อย
今だ。オッケー。
เดี๋ยวต่อเลยครูใหญ่โชโกะ
モキュブラパン。
今ならこっちが有利。
さて。
さあ。
俺のターンってな。
3 ไม่บัฟแล้วนะครับโจ
教育が必要そうだな。出番だ、キャシー。
好きにばらしていいよね。今後に役立てるよ。
โอ้พอมีลุ้นไหมโจ ไหวไหม
仕方ない。
จบไหมจบ
仕方ねえな。
เออ แล้วก็จบนะครับผม
俺の勝ち。